ถ้าคุณคิดว่าเกษตรคือการปลูกต้นไม้แค่ในสวนแล้วก็
คิดใหม่ ที่นี่ วิทยาศาสตร์การเกษตร มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี
เราพาคุณก้าวสู่เกษตรทุกระบบทำได้ครบจบที่วิทย์เกษตร
เราเรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปแก้ปัญหาครบทุกศาสตร์การเกษตร ครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำ ยันปลายน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีในการผลิตเกษตรสมัยใหม่ วิทยาศาสตร์ในการผลิต ปรับปรุงพันธุ์ เทคโนโลยีชีวภาพเกษตร รวมถึงเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว เกษตรแม่นยำ ธุรกิจเกษตร ตลอดจนเกษตรศาสตร์ทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็น พืชไร่ พืชสวน ปฐพีวิทยา โรคพืช กีฏวิทยา สัตวศาสตร์ เครื่องจักรกลทางการเกษตร และส่งเสริมการเกษตร
น้องๆ รู้ไหมครับว่าเรียนที่นี่ไม่ใช่แค่เรียน แต่ได้ลองทำจริง
ที่นี่ สาขาวิทยาศาสตร์การเกษตร มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี มีอาจารย์แนะแนวทางแบบมืออาชีพ พร้อมพาเราสู่อนาคตที่ใช่ และสามารถเรียนจบได้ภายใน สาม ปีครึ่ง และสาขาเรายังมีเครือข่ายความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกมากมาย เพื่อเป็นโอกาสให้กับน้องๆได้เข้ามาศึกษาต่อด้วยกัน นอกจากนั้นสาขาเรายังมีกิจกรรมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่ายเกษตรสัมพันธ์สร้างสรรค์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เป็นค่ายให้นักศึกษานำองค์ความรู้ด้านการเกษตร ไปปฏิบัติจริงในชุมชน กิจกรรม เอ จี Hackathon ที่เป็นกิจกรรมสร้างเสริมทักษะด้านธุรกิจให้กับนักศึกษา กิจกรรม เอ จี Homecoming เป็นกิจกรรมที่ให้ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน และอาจารย์ทุกท่าน ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกัน เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นสู่รุ่น และกิจกรรม เอ จี Festival เป็นต้น โอกาสเพียบ อาชีพมาแรง เช่น นักวิจัยและพัฒนาทางด้านการเกษตร นักวิทยาศาสตร์ ผู้ประกอบการเกษตรสมัยใหม่ ผู้จัดการฟาร์ม นอกจากนั้นยังมีนักวิเคราะห์ทางการเกษตร ที่ปรึกษาด้านธุรกิจเกษตร นักส่งเสริมการเกษตร นักวิชาการเกษตร และอีกเพียบ ไม่ว่าจะภาครัฐ หรือเอกชน นอกจากนั้นยังสามารถเรียนต่อในระดับปริญญาโท หรือเอกก็ยังได้
อยากเป็นตัวจริงด้านเกษตรยุคใหม่ มาเรียนกับเรา วิทยาศาสตร์การเกษตรมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี เพราะ เกษตรทุกระบบทำได้ครบ จบที่วิทย์เกษตร